สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับพบกับผมดรกราฟนะครับ ในคลิปนี้เป็นเที่ยงของวันศุกร์ที่ห้านะครับห้าหรือหก วันศุกร์ที่ห้านะครับ มิถุนายน สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ มีเพื่อนนักลงทุนสอบถามมานะครับว่าฟังจากคลิปแล้วก็ อาจารย์บอกว่าให้ นะครับซื้อ ตอนใกล้ เส้น ยี่สิบ ราคาใกล้เส้น ยี่สิบ นะครับไปขายตอนที่มันวิ่งไกลออกไปนะครับนี่ก็เหมือนกับเราจูงหมานะครับคนจูงคือเส้น ยี่สิบ หมาคือราคาเวลาที่หมาเราพาหมาไปจูงนอกบ้านนะครับเราอยากให้มันเป็นยังไงเราอยากให้มันอยู่ชิดตัวเรา อยู่ที่ข้างขาเรานะครับเดินมีระเบียบนะครับไม่ใช่ <laughs> ลากเราไปทางนู้นทีทางนี้ทีแล้วดึงกันไม่หวาดไม่ไหวนะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นหมาที่ดีหมาที่ได้รับการฝึกมาก็จะเดินเสมอกับตัวเราไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือเวลามันทำอย่างนี้เราก็เรียกเราก็ชมมันว่าดีดีมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะเหมือนกันครับราคาเนี่ย จะดีก็คือต่อเมื่อมันอยู่ใกล้ราคาใกล้เส้นยี่สิบคือตัวเราตัวคนจูงนะครับ แต่เวลาที่มันไปเจอหมาอื่นมันอาจจะพุ่งขึ้นไปวิ่งหาเขาหรืออะไรอย่างนี้นั่นคือมันเริ่มไม่ดีละพอมันเริ่มไม่ดีที่เราต้องทำคือเราต้องดึงเชือกกลับมานะนั่นก็คือ การขายทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นจุดเข้าซื้อก็คือตอนที่ราคาอยู่ใกล้หรืออยู่ที่เส้นยิ่งดีนะฮะอยู่ที่เส้นย้อยกลับลงมาที่เส้นนะครับแล้วก็พอมันห่างออกจากเส้นไปเราก็ขายครับผมยกตัวอย่างให้ดูตรงนี้นะครับนี่ ราคามันพุ่งขึ้นไปเนี่ย จากตรงนี้นะครับจากตรงนี้มันพุ่งขึ้นไปนู่นเลยนี่คือมันห่างออกจากเส้นไปค่อนข้างมากนะครับเส้นยังอยู่ที่นี่นะฮะเส้นเหลืองเนี่ยคือเส้นยี่สิบอยู่ที่ตรงนี้ข้างล่างนี้แล้วมันขึ้นไปถึงนู่นเลยนะฮะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือไม่ดีแล้วไม่ดีก็คือต้องขายออกขายทำกำไรไปแล้วเราก็ดึงมันกลับมาดึงหมากลับมาดึงมานะครับเพราะฉะนั้นพอหมามันลงมาปุ๊บนะครับ มาชนหรือมาอยู่ที่ตัวเราอีกครั้งหนึ่งอยู่ข้างขาเราอีกครั้งหนึ่งเราก็ชมมันว่าดีมากดีใช่ไหมฮะแล้วก็เข้าซื้อที่ตรงนี้ ซื้อแล้ว นะครับพอราคามันเพิ่มขึ้นไปห่างขึ้นไปนะฮะเราก็ขายทำกำไรนะฮะตรงนี้ขายทำกำไรเนี่ยสี่ห้าหกเนี่ยขายทำกำไรไปเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันห่างจากเส้นขึ้นไปแล้วนะครับเนี่ยขายทำกำไรแล้วก็มาซื้อที่ตรงนี้พอห่างออกไปก็ขายทำกำไรทำไปเรื่อยๆเก็บเงินเข้าเก๊ะนะฮะนะครับถ้าเงินน้อยก็จะดังกุ้งกิ้งนะถ้าเงินมากก็จะดังพลึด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 เหมือนเครื่องนับแบงค์ <laughs> นะครับเออนี่คือหลักการนะครับทีนี้ถามว่า เอ๊ะแล้วเราจะมานั่งเฝ้ามันเหรอมีวิธีเตือนไหมว่านี่นะมันถอยลงมาเนี่ยแล้วมันมาชนหรือว่ามันมันมาอยู่ที่เส้นยี่สิบแล้วมีครับเดี๋ยวผมพาทำนะฮะสมมติว่าหุ้นนี้คือหุ้นทัสโก้นะครับ วิธีการตั้ง alert ก็ไม่ยากนะเราก็ไปที่ข้างบนนี้มันจะมีนาฬิกาปลุกนะครับนาฬิกาปลุก กดที่ add alert ปุ๊บนะครับ มาไหม add alert มันช้านะฮะ นี่มาแล้ว add alert นะครับ alert on Tasco นะฮะ condition เงื่อนไขในการ alert ก็คือเราก็เลือก พี บี หก นะครับ พี บี หก นี่คือเงื่อนไข alert ปุ๊บ นะฮะ พี หก เกิดอะไรขึ้นใน พี บี หก นะครับ มันจะมีอันนึง hit fast average line นะครับนี่ถ้าราคาวิ่งลงมาชนเส้น ยี่สิบ หรือเส้นเร็ว เราก็ต้องไปตั้งเส้นเร็วให้เป็นเส้น ยี่สิบ ใช่ไหมฮะเนี่ยก็เลือกตัวนี้นะครับ Hit hit แปลว่ามันวิ่งมาชนนะครับ แล้วก็ตั้ง once per bar ก็คือให้มันเตือน หนึ่งครั้งต่อหนึ่งแท่งนะครับเนี่ย อันนี้คืออายุในการตั้งเตือนนี้นะครับ เราอาจจะตั้งเตือนจากวันนี้ถึงวันนี้นะครับอันนี้ก็คือตั้งได้มาก ถ้าคนใช้ Trading View เวอร์ชันฟรีนะครับ ก็จะตั้งได้มากสุดนานสุดคือ สอง เดือนนะฮะแต่ถ้าใครใช้เวอร์ชันจ่ายเงินนะฮะ รายละเอียดก็ไปดูนะครับ แต่ของผมจ่ายเงินเนี่ยของผมใช้ Open End ได้ก็คือว่าไม่มีวันหมดอายุตั้งไปได้เรื่อยๆนะฮะ Open Ended นี่ครับ แล้วมันก็จะบอกว่า ฮิตข้อความที่มันเตือนขึ้นมือถือจะให้มันเขียนว่าไงนะฮะอันนี้เขาก็ตั้งเป็นตุ๊กตามาไว้ให้ว่าเป็น hit fast average นะครับ เราเอาไปแก้เป็นอะไรก็ได้นะครับ love you หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าควรจะบอกนิดนึงว่า Tasco เนี่ยมันเป็น Tasco ในกราฟ time frame ไหนนะครับ อาจจะบอกไปว่า ที เอฟ หนึ่ง day นี่เป็นต้นนะครับ ที เอฟ หนึ่ง day ครับ hit นะครับ hit moving average ยี่สิบ อย่างนี้ก็ได้นะครับ แก้เราจะใส่ข้อความอะไรกันแล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วก็ create กดปุ๊บ นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้ นะครับ มันก็จะเตือนว่าเอ่อการ trigger นี้นะครับ มันอาจจะมีการผิดพลาดได้เนื่องจากการ repaint นะครับ repaint คืออะไรคือการที่มันเตือนแล้วมันหายไป จุดที่เราเตือนหายไป เช่น มันอาจจะไปแตะ นะครับ เส้นเฉลี่ย ยี่สิบ แต่ว่ากราฟแท่งมันไปปิดเอาตอนที่ พอตอนมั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 นเกิดเงื่อนไขการเตือนเนี่ยมันไปแตะจริง แต่ตอนที่แท่งนั้นมันราคาปิดเนี่ยมันอาจจะเลิกไปแตะแล้วอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ บางคนอาจจะคิดว่ามันเตือนขึ้นมาได้ไงทั้งที่มันไม่ได้แตะ มันอาจจะมีช่วงที่มันแตะตอนกราฟยังไม่ปิดแท่งก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับเขาก็พูดป้องกันเอาไว้นะว่าอาจจะมีผิดพลาดแบบนี้นะเนื่องจากการ repaint เราก็ไม่แคร์เราก็บอก continue anyway นะครับนี่แล้วก็เราก็ โอเค create ไปนะครับ ทีนี้มันก็จะตั้งเตือนแบบบ้านๆง่ายๆ แต่ว่าเราเราอยากจะให้มันเตือนตรงไหนบ้างนะครับ เราก็ไป ตั้งเพิ่มเติมพิเศษนะครับ เช่นให้มันออกทางหน้าจอมือถือส่งอีเมล เอส เอ็ม เอส อะไรก็ไปตั้งละเอียดทีหนึ่งวิธีตั้งละเอียดทีหนึ่งนะถ้าในหน้าในหน้าคอมก็ง่ายนะครับ ไปคลิกที่นาฬิกาปลุกที่มือขวาทาง เมนูทางขวานะครับ แต่ว่าในมือถือนี้เขาใส่เมนูนั้นมาไม่ได้นะ มันไม่มีที่ เราก็ต้องไปดูในโหมดเว็บ ดูในโหมดเว็บก็คือกดที่โปรไฟล์ตรงมุมขวานี้นะครับ ข้างล่างรูปหัวยิ้มนี่นะครับ แล้วก็ไปกดข้างบนรูปเฟืองนะครับ แล้วก็ไป edit my profile นะครับ มันก็จะเข้าสู่โหมดเว็บ เข้าสู่โหมดเว็บเนี่ย ข้างล่างก็จะมีวงกลมแล้วมีสี่เหลี่ยมสี่แท่งสี่อันนะฮะ กดที่ข้างล่างนี้นะฮะมันตั้งเสร็จมัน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 โชว์ขึ้นมาให้เห็นแล้วฮะ alert hit ยี่สิบ แล้ว เดี๋ยวเรากลับไปดูว่า hit จริงไหมนะฮะเรากดที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้าเหมือนหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ หน้าจอ พี ซี มีรูปนาฬิกาปลุกเนี่ยตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะฮะ ของผมนี่มัน มันช้านิดหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ อ่า มาแล้วนะครับ เอ่อ ที่เราตั้งไว้ โอ้ไม่ใช่ time ไม่ใช่ time frame หนึ่ง day เป็น time frame ห้านาทีจริงๆแล้ว นะฮะผมผมเข้าใจผิดไปแก้ได้นะครับ จริงๆ กราฟที่เห็นตะกี้ที่ตั้งไว้คือ time frame ห้านาทีนะฮะนี่ถ้ามันขึ้นเป็นไฟเขียวด้านหน้านี่แปลว่าตอนนี้มันกำลังกำลังเฝ้าหุ้นให้เราแล้วนะครับผมเรียกมันว่ากุมารทองนะกุมารทองมันเฝ้าหุ้นให้เราแล้วแล้วเวลาเกิดเงื่อนไขมันก็จะมากระซิบบอกพ่อได้แล้ว อะไร <laughs> อย่างนี้นะฮะมาดูนะครับ นี่คือที่เราตั้งตะกี้นี้ตะกี้ผมเข้าใจผิดต้องเปลี่ยนเป็นห้านาทีนะครับ ข้อความนี้ห้า min คือกราฟที่เราตั้ง เราตั้งในกราฟไหนมันจะเตือนตามกราฟนั้นนะครับอ่าในนี้ก็ไปตั้ง once per bar นะครับหนึ่งครั้งต่อหนึ่งบาร์หนึ่งแท่งกราฟนะครับ open ended ก็คือไม่หมดอายุนะครับ ท่านที่ใช้ฟรีอยู่ก็ตั้งแบบนี้ไม่ได้นะครับ ท่านจะตั้งได้มากสุด สอง เดือนก็ตั้งก็ตั้งไปในนี้นะครับ วันจากวันไหนถึงวันไหนอะไรอย่างนี้นะตั้งไปนะผมตั้งแบบไม่มีหมดอายุนะ notify on app ก็คือถ้าเราเปิดแอป Trading View บนมือถืออยู่มันก็จะนะครับขึ้นในหน้าแอปนั้น หรือถ้าเราไม่ได้ใช้อยู่นะครับ เราทำอย่างอื่นอยู่ให้มันโชว์ pop up มันก็จะขึ้นมาเหมือนกับมีคนไลน์มาหาเราอะไรเงี้ยมันก็จะขึ้นมานะ send email นะมันก็จะส่งไปทางอีเมลด้วยบอกว่ามีการชนขึ้นนะฮะ webhook webhook นี่คือบางท่านอาจจะยังไม่รู้ webhook คือให้มันไปทำอะไรบางอย่างบนหน้าเว็บไซต์นะเช่น ส่งข้อความกระจายไปหาคนล้านคนนะว่าอันนี้ฮิตเส้นยี่สิบแล้วอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเราต้องไปเขียนโปรแกรมใส่เซิร์ฟเวอร์ไว้ที่ ยู อาร์ แอล หรือว่า address ใด address หนึ่งนะครับ เวลาที่มันเกิดเหตุการณ์นี้มันก็จะส่งข้อความเนี่ยไปที่ ยู อาร์ แอล หรือว่าเว็บไซต์นั้นเว็บไซต์นั้นก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับ ให้มันร้องบอกเราด้วยดังปิ๊บปิ๊บอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เลือกเสียงได้ด้วยว่าเอาเสียงไหน alarm clock ปิ๊บปิ๊บอะไรอย่างนี้นะเอาเสียงตามที่มันบอกเนี่ยเสียงปิ๊บ send email to เอส เอ็ม เอส นะฮะอันนี้ก็เทคโนโลยีเก่าแล้วเดี๋ยวนี้ เอส เอ็ม เอส ไม่มีใครใช้นะฮะก็แบบนี้นะครับแล้วก็ save continue นะครับ นี่ฮะกุมารทองมันก็จะคอยเฝ้าหุ้นตัวนี้แหละในกราฟ ห้า นาทีให้เรานะถึงเราจะปิดไปปิดกราฟไปมันก็ยังเฝ้าให้นะครับเพราะมันมันมันไม่ได้เฝ้าอยู่บนเครื่องเรานะมันไปเฝ้าอยู่ในก้อนเมฆนู่นไปเฝ้าอยู่ในคอมพิวเตอร์ใหญ่ที่ไหนก็ไม่รู้รัสเซีย阿拉สกาอะไรนู่นนะอาจจะอยู่สิงคโปร์หรืออะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันตั้งอยู่ตรงไหนแน่นะครับเรารู้แต่ว่ามันอยู่ในก้อนเมฆนะครับ อ่าโอเคนี่ก็จบนะครับ นี่มัน alert มาทีหนึ่งแล้วว่าตอนเที่ยงแปดนาทีมีการ hit อ่า moving average ยี่สิบ ใน time frame หนึ่ง day นี่คือมันมันผิดนะฮะจริงๆคือ time frame ห้านาทีผมเขียนผิดตอนแรกนะครับใน alert log นี่นะครับ เราเคลียร์เคลียร์มันก็ล้างทิ้งนะครับอ่าเราย้อนกลับไปดูว่ามันมีจริงไหมนะอ่าโอเคพอเสร็จแล้วเราก็ออกจากโหมดนี้นะครับกด X ไป นะครับดู alert log alert log ก็จะเก็บนะไม่มีตะกี้เราล้างทิ้งไปแล้วนะครับแล้วก็ถอยออกไปเรื่อยๆถอยไป ก็กดกลับไปที่กราฟนะครับ ตะกี้มีการชนนะฮะมันมันเตือนเราว่ามีการชนไปดูว่าจริงไหม นี่ครับ นี่เราอยู่ในโหมด เอ็น พี พี เอ็น นะ ห้านาที เที่ยงแปดนาทีนะครับ ห้าก็อยู่ระหว่างเที่ยงห้าถึงเที่ยงสิบ เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย แท่งเนี่ยมีการชน ตรงนี้ก็ชนชนไม่รู้กี่รอบแล้วครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นยี่สิบตอนนี้เป็นขาลงก็คือเส้นสีชมพูนะครับ เส้นยี่สิบเป็นสีชมพูคือขาลงเนี่ยเวลามันชนทีมันก็จะเตือนเราทีหนึ่งเนี่ย ถ้าอยู่ใน time frame นี้มันก็เตือนเราทั้งวันแล้วครับอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> เตือนเยอะมากนะครับนี่คือตัวอย่างที่ผมตั้งห้านาทีก็เพราะว่ามันมันได้เตือนให้เราเห็นสดๆได้ตะกี้มันก็เตือน pop up ขึ้นมาเราเห็นอยู่นะครับนี่คือวิธีการนะไม่ต้องนั่งเฝ้านะครับถ้าเราอยากให้มันเป็นกราฟรายวันเราก็เปลี่ยนเป็นรายวันแล้วก็ไปตั้งเตือนใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับตั้งเตือนใหม่อีกทีหนึ่งมันก็จะเฝ้าตามตามหุ้นรายวันนะครับ นี่เส้นยี่สิบอยู่ตรงไหนวันนี้วันนี้ลดลดลงมานะอย่างที่บอกว่าเมื่อวานเนี้ยเป็นแท่งแดงโอกาสที่วันนี้เป็นแท่งแดงตามเมื่อวานมีอยู่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ตามสถิติ เหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ วันนี้แท่งเขียววันต่อไปอาจจะมีโอกาสที่เป็นแท่งเขียวตามเมื่อวานเนี่ย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือสถิตินะ นี่ก็คือนี่ฮะ เส้นยี่สิบคือเส้นเหลืองนี้ตอนที่มันลงมันเป็นสีชมพูตอนที่มันขึ้นเป็นสีเหลืองนะครับทีนี้จุดที่ดีคือจุดไหนจุดที่ดีคือจุดที่ที่น่าเข้าลงทุนนะครับก็คือราคาหุ้นหรือว่านั่นมันมันหรือหมานะครับหมามันห่างออกจากคนไปไกลนะครับแล้วก็ถูกดึงกลับมาค่อยๆดึงกลับมาสุดท้ายมันอยู่ข้างคนนะครับจุดที่มันกลับมาหาคนเนี่ยคือจุดที่ดีเราจะลงทุนตรงไหนก็ได้ลงไปเถอะนะครับแต่ที่ดีก็คือควรที่ว่ามันลงมาหาคนแล้วแล้วมันทำท่าจะออกจากคนไปอีกทีหนึ่งนะนั่นแหละคือตรงที่มันจะเริ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้จะเห็นว่าที่มันลงมานี่คือมันลงมาเพราะว่ามันนับด้านลบนะลบหนึ่งลบสองลบสามสี่ถึงลบเก้าปุ๊บนะครับพออีกแท่งถัดมาเปลี่ยนเป็นบวกหนึ่งนะตามโหมด เอ็น พี วี เอ็น คือจากลบเป็นบวกจากบวกเป็นลบให้ขึ้นลูกศรเนี่ยมันก็ขึ้นลูกศร up นะครับเราก็เข้าที่ตรงนี้ถามว่าที่ตรงนี้เนี่ยเหมาะไหมเหมาะเพราะว่าอะไรเพราะมันอยู่ที่เส้นยี่สิบ หรือใกล้เส้นยี่สิบมากๆแล้วถามว่ามันเป็นแท่งพรวดขึ้นไปราคาเยอะขึ้นไปแล้วเนี่ยเป็นไรไหมไม่เป็นไรเพราะตรงนี้เนี่ยนะครับเพราะตรงนี้เนี่ยเส้นยี่สิบกับกับ เส้นสองร้อยมันอยู่ห่างกันมากเห็นไหมครับนี่ เส้นยี่สิบอยู่ใต้เส้นสองร้อยมากๆนะครับ เส้นสองร้อยคืออะไรเส้นนี้คือเปรียบเหมือนถนนนะครับ อันนี้เปรียบเหมือนคนจูงราคาเปรียบเหมือนหมานะครับ จะเห็นว่าหมาเนี่ยมันตกใจอะไรไม่รู้มันเห็นตัวตะกรวดหรืออะไรไม่รู้อ่ะมันตกใจมันลากคนมันลากคนจูงออกนอกถนนเข้าป่าไปเลยเห็นไหมเนี่ยเข้าป่ามาไกลมากนะถนนเป็นสีแดงอยู่นู่นนะหมามันดึงคนมาคนก็ต้องวิ่งตามหมามาเพราะเป็นคนจูงหมาใช่ไหมครับแล้วคนก็พยายามจะดึงแต่หมามันแรงมันแรงมันแรงเยอะมันก็ดึงลงมาแต่แล้วคนก็พยายามจะดึงมันกลับ มันก็วิ่งไปอีกดึงมันกลับนะครับแต่คนกับหมาก็ยังห่างถนนออกไปเรื่อยนู่นเข้าป่าไปไหนไม่รู้ตอนหลังคนก็บอกโอ้ยต้องกลับไปที่ถนนละเพราะว่าห่างจากถนนมาแล้วอันตรายใช่ไหมฮะมันก็จะคนก็พยายาม จะพากลับไประหว่างนั้นหมามันก็จะวิ่งไปทางนู้นทีวิ่งไปทางนี้ทีนะครับแต่หลักๆก็คือหลังจากที่ออกจากถนนมาไกลเนี่ยสุดท้ายแล้วก็จะกลับไปที่ถนนนะครับคนจะพาหมากลับไปที่ถนนเพราะฉะนั้นบริเวณนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาคนกับหมาเนี่ยอยู่ห่างจากถนนมากสุดท้ายมีแนวโน้มว่าคนกับหมาจะต้องกลับไปที่ถนนเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแม้ว่าจะเกิดแท่งสีเขียวยาวๆนี่ที่ผมเรียกมันว่าวัวยักษ์นะครับทำไมเป็นวัวยักษ์เราดูนะครับ ขนาดของสีเขียวนี้เทียบกับขนาดของสีเขียวสี่แท่งก่อนหน้านี้ มันคนละเรื่องกันเลยมันเป็นคนแคระกับยักษ์นะฮะอันนี้ผมเรียกว่าอันนี้คือวัวยักษ์นะครับวัวยักษ์ที่เกิดบริเวณเส้นยี่สิบ นะครับและ มันอยู่ห่างจากเส้นถนนเยอะๆมีโอกาสที่จะกลับไปถนนมากๆอันนี้เรียกว่าวัวยักษ์ที่ว่า ignition นะครับหรือว่าจุดระเบิดนะครับจุดเริ่มต้นนะฮะถ้าวัวยักษ์เกิดจากจุดเริ่มต้นของการวิ่ง ไปหาเป้าหมายเนี่ยมันเป็นวัวยักษ์ที่ดีที่น่าเข้านะแต่ถ้ามันไปถึงเป้าหมายแล้วแล้วมันไปเกิดวัวยักษ์ขึ้นที่ตรงนู้นอันนี้เรียกว่าแบบลมหายใจเฮือกสุดท้ายนะครับก็คือว่า มันมันมันดีสุดรอบสุดท้ายแล้วต่อไปก็จะลงอะไรแบบนี้นะครับอืม นะครับ ทีนี้ถามว่าอ่าอันเนี้ยมีโอกาสที่จะเป็นรอบสุดท้ายได้เสมอนะครับพวกนี้พวกนี้นะครับเพราะมันขึ้นแรงมากนะฮะ แรงมากแล้วถามว่าพวกนี้อยู่ไกลจากเส้นยี่สิบไหมอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกลนะแล้วทำไมมันขึ้นไปเรื่อยๆอ่าเราก็ไม่สามารถรู้ได้ครับว่ามันเมื่อไหร่มันจะตกนะแต่เมื่อเมื่อไหร่ที่มันตกอ่ะมันก็ลงเร็วนะครับเราก็เสี่ยงเราพูดถึงความเสี่ยงนะครับ โอกาสในการเข้าแล้วไม่เสี่ยงนะครับเราพยายามเข้าตอนที่มันอยู่ใกล้ๆเส้นยี่สิบนี่ นะครับตรงไหนก็ได้แท่งไหนก็เข้าไปเถอะถ้าเผื่อทนทนขาดทุนชั่วคราวเล็กๆน้อยๆได้นะครับนี่ฮะ เรารู้อยู่ว่าสุดท้ายคนกับหมาต้องไปที่เส้นนี้นะครับ นะพอไปถึงถนนแล้วหมามันอาจจะลากคนเลยถนนไปอีกฝั่งหนึ่งไปป่าอีกฝั่งหนึ่งทางซ้ายก็ได้นะครับนะเป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ราคาหุ้นมันเพิ่มขึ้นมาเพิ่มมาจนห่างจากเส้นยี่สิบหรือห่างจากคนจูง ราคาก็เหมือนหมานะครับวิ่งห่างออกจากคนจูงไปโอกาสที่จะถูกคนดึงกลับมันมีเยอะมากนะครับไม่รู้เมื่อไหร่นะครับเมื่อไหร่เมื่อไหร่ที่มันเกิดมันไม่บอกเรานะครับมันก็จะพรวดลงมาเลยนะครับถล่มลงมาก็คือไม่มีใครซื้อต่อแล้วอะหมดตังค์กันหมดนะตังค์หมดทุกคนแล้วไม่มีใครซื้อต่อมันก็ต้องถล่มลงมานะครับเพราะฉะนั้นจุดดีสุดคือใกล้ยี่สิบจุดที่ควรขายทำไรคือมันเริ่มไกลออกจากยี่สิบก็ควรขายไปบางคนอาจจะขายรวดเดียวบางคนอาจจะขายหนึ่งในสามบางคนอาจจะขายครึ่งนึงอ่าบางคนอาจจะขายสองในสามแล้วแต่ตามชอบเลยอันนี้ไม่ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับอ่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ทัสโก้มันห่างขึ้นไปเยอะมากนะฮะห่างจากยี่สิบขึ้นไปเยอะมากห่างจากสองร้อยขึ้นไปก็เยอะมากนะครับ นะฮะรางหายนะเริ่มมาตรงไหนตรงนี้นะฮะนี่เรียกว่า นะครับแท่งนี้บอกแล้วว่าแรงขายเนี่ย มันเอาชนะแรงซื้อได้ แบบเบ็ดเสร็จนะเราดูนะครับ ก่อนหน้านี้ตอนราคาขึ้นไปนะครับราคาเปิดขึ้นที่ตรงนี้นะฮะ ประมาณยี่สิบสี่บาทสิบสองสตางค์สิบสามสตางค์แล้วมันขึ้นไปถึงนู่นเลยยี่สิบสี่บาทเจ็ดสิบกว่าสตางค์นู่นนะนะฮะ จากนั้นแรงขายเทขายเนี่ยดันกลับมาใหม่จนกระทั่งมันกลับลงมาที่ราคาเปิดแล้วลดลงมาต่ำกว่าราคาเปิดอีกนะครับปิดแท่งด้วยแท่งแบบนี้นะครับอันนี้เรียกว่า แรงขายเอาชนะได้แบบเบ็ดเสร็จ นะครับจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะฮะแท่งเทียนเนี่ยจุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้ ตอนแรกแรงซื้อดันขึ้นไปถึงนู่นตอนหลังแรงขายดันกลับมาที่เดิมแถมยังติดลบลงมาอีกนะครับอันนี้คือ เราเราเปรียบเทียบเหมือนกับเล่นชักเกยอร์ก็ได้ตรงนี้คือเริ่มต้นนะครับพอเป่านกหวีดปุ๊บฝั่งเหนือก็ดึงขึ้นไป ต่อมาฝั่งใต้ก็ดึงลงมาจนเสมอตรงนี้เสร็จแล้วดึงลงมาอีกจนถึงตรงนี้ นะครับแล้วก็แพ้นะครับล้มแล้วก็แพ้อันนี้ก็คือเหมือนชักเกยอร์ในตลาดก็เหมือนกันแรงซื้อกับแรงขายก็ชักเกยอร์กันไปมานะครับ พอครบเวลาหนึ่งวันหรือหนึ่งแท่งมันก็จะตัดเกิดเป็นภาพขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ก็เป็นภาพต่อเนื่องที่ขายลงมาต่อเนื่อง นะครับ ถามว่าแรงซื้อเนี่ยมันเริ่มเยอะๆตรงไหนเริ่มที่ตรงนี้นะครับเริ่มที่ตรงนี้นะครับ นะฮะ อ่า ซื้อขึ้นไปแล้วก็ซื้อเพิ่มนิดนึงนะครับถามว่าไอ้แท่งเนี้ยที่เราเห็นนี่เป็นแรงซื้อเพิ่มใช่ไหมครับไอ้แท่งซื้อเพิ่มนี่คือแท่งเขียวนี้นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ราคาต่ำสุดของแท่งเขียวนี้ แท่งเขียวแท่งเล็กนี้นะครับแปลว่าที่มันขึ้นไปทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ถูกแรงขายลบล้างสีเขียวออกไปหมดเลยแม้แต่สีเขียวแท่งนี้นะครับ ก็ถูกลบล้างลงมาถึงนี่คือลบล้างแท่งเล็กแท่งเขียวเล็กนี้ลบล้างออกหมดเลยกลายเป็นแดงหมดแล้วนะครับ นี่คือแท่งเขียวนี้ถูกลบทิ้งไปแล้วตอนนี้ก็แท่งเขียวใหญ่นี่นะครับถูกลบมาถึงนี่แล้วฮะ มาถึงยี่สิบสามบาทแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าแท่งนี้แดงลงมาอีกเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งลบแท่งเขียวนี้ออกไปจนหมดสิ้นเลยนั่นคือหมดแล้วนะฮะ หมดแล้วจบจบข่าวจบรอบมันก็จะลงมานะครับทีนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะลงลงมาไหม มันจบแค่นี้ไหมหรือว่ามันเป็นเพียงแค่ดึงหมามาหาเส้นยี่สิบ นะครับทีนี้บางคนเส้นยี่สิบอาจจะไกลไปบางคนก็อาจจะไปติดตามที่เส้นอื่นก็ได้เช่นเราไปเปลี่ยนเป็นเส้นห้านะฮะ เอ่อถ้าทำอะไรผิด ทำอะไรผิดก็ undo ได้นะครับ undo ปุ๊บ นี่นะครับ แล้วเราก็ไปตั้งใหม่ผมตั้งเส้นเร็วเป็นห้าแล้วกันลองดูฮะห้าปุ๊บ track นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่หมาวิ่งออกจากคนตอนนี้คนมาอยู่เส้นยี่สิบแล้วนะครับ อ่าเส้นห้าแล้วไม่ใช่เส้นยี่สิบแล้วนะครับเมื่อไหร่ก็หมาวิ่งไกลจากคนไปขายทำไรเมื่อไหร่ที่หมาวิ่งกลับมาหาคน นะครับซื้อ เมื่อไหร่ที่หมาวิ่งไกลจากคนออกไปขายทำกำไรเมื่อไหร่ที่หมาวิ่งกลับมาซื้อ จุดนี้จุดนี้หลายคนก็ซื้อนะครับนะตรงนี้หลายคนซื้อนะ แต่ก็ไม่รู้มันเป็นความเสี่ยงนะครับเขาซื้อด้วยการเข้าด้วยความเสี่ยงก็คือว่าพอเขาซื้อปุ๊บเขาก็อาจจะบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าปิดแล้วหลุดเส้นห้าลงมานี้เขาจะต้องขายตัดขาดทุนป้องกันเงินทุน ที่มีอยู่เอาไว้ก่อนนะครับก็ได้นะครับหรือถ้าเขาถูกก็แปลว่าเขาเข้าที่จังหวะที่ดีมากก็คือหมาวิ่งมาหาขาคนแล้วตอนนี้มันอาจจะพุ่งขึ้นไปนู่นยี่สิบห้า ยี่สิบหกบาทแล้วไปขายทำกำไรที่ตรงนู้นก็ได้นะซื้อที่ยี่สิบสามบาทห้าสิบไปขายยี่สิบหกบาทอะไรอย่างนี้นะครับนี่คือที่บอกว่านะครับ ซื้อตอนติดเส้นเร็วขายตอนห่างเส้นเร็วซื้อตอนติดเส้นเร็วขายตอนห่างเส้นเร็วนะครับที่เส้นเร็วเราก็นานาจิตตังเราจะตั้งไว้ไหนตอนนี้ตั้งผมตั้งไว้ห้านี่ฮะ บางคนตั้งไว้ยี่สิบเพราะนั้นมันก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งเท่าไหร่ แล้วแต่คนชอบเลยอันนี้นะไม่มีกฎเกณฑ์แน่นอนนะครับนี่แต่ถ้าใครตั้งด้วยเส้นห้าเนี่ย มันก็ ตั้งด้วยเส้นห้าก็ง่ายดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่านี่นะเปลี่ยนถ้าถ้าเส้นห้าเปลี่ยนยังเป็นสีชมพูอยู่ก็ไม่ซื้อพอเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีเหลืองปุ๊บก็เข้าซื้อ นะครับตั้งแต่นั้นมาก็กำไรตอนนี้ก็ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่อันนี้เป็นตัวตัวแม่นะไม่ใช่ ดี ดับเบิลยู กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มาดู สมมติทันทีที่มันเปลี่ยนจากสีชมพูเป็นสีเหลือง เราเข้าซื้อ นะครับ สูงสุดก็กำไรไปแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เป็นต้นอันนี้เราก็ต้องดูว่าวันนี้มันจะรอดไหมเนี่ยมันรอดไหมเพราะว่าตอนนี้วิ่งมามาอยู่ที่เส้นห้าแล้ว นะครับหมาวิ่งมาอยู่ที่คนแล้ว นะฮะ ก็เป็นแบบนี้นะ <laughs> นี่มันตามท่าจะลงเหมือนกันนะเออ นะครับ ก็ก็ดูพิจารณาไปอย่างนี้นะครับนี่ก็คือวิธีการตั้ง alert นะครับตอนนี้ถ้าเราตั้งไว้ที่ห้ารายวันมันก็จะต้องพอมันมาแตะแล้วมันก็เป็น alert นะครับถามว่าตรงเนี้ย เราควรจะเข้าที่ที่ที่เส้นขายห่างจากเส้นไปเรื่อยๆไหมไม่เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเริ่มห่างจาก จุดที่ พูดง่ายๆว่าทั้งคนทั้งหมาเนี่ยมันเริ่มห่างจากถนนแล้วนะตอนนี้ถนนอยู่ที่นี่นะครับถนนคือเส้นสองร้อยเหมือนเดิม อยู่ข้างล่างนี่เป็นสีสีเขียวนี่นะครับเส้นสีเขียวนี่นะ ทั้งคนทั้งหมาอยู่ห่างจากเส้นสีเขียวนี้ไปเรื่อยๆนะครับห่างจากถนนออกไปเรื่อยๆนะครับโอกาสที่จะถล่มลงมาเพื่อกลับมาหาถนนก็มี มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ได้บอกว่ามันจะถล่มตอนนี้นะครับไม่มีใครบอกได้หรอกนะฮะแต่ว่ามันเริ่มห่างแล้วนะครับก็ บางคนก็เข้า เวลาจะเข้าซื้อก็ต้องดูว่ามันมีความเสี่ยงที่จะถล่มลงมาได้ตลอดเวลาไม่ไม่เหมือนตอนที่มันเริ่มเริ่มแยกออกจากกันนะครับตรงนี้เป็นตรงที่บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ปลอดภัยก็คือว่าราคาหมาคนถนนอยู่ใกล้กัน นะครับ ธรรมดาหมามันก็ชอบท่องเที่ยวมันไม่ชอบเดินตามถนนหรอกครับมันก็ออกป่าไปนู่นนะมันไปไปของมันเรื่อยนะครับอ่าทีนี้ถ้าบริเวณมันเพิ่งเริ่มออกจากถนนใหม่ๆเนี่ยนะครับเพิ่งออกข้างถนนไปใหม่ๆเนี่ยปลอดภัยนะครับ อ่าหรืออีกอย่างหนึ่งคือที่ปลอดภัยคือตอนที่มันไปไกลจากถนนมากสุดเลยแล้วเริ่มแล้วเริ่มกลับเข้าสู่ถนนนี่ก็ปลอดภัยนะครับ อ่า ก็เนี่ยมีสองจุดที่ปลอดภัยที่เข้าได้ก็คือบริเวณนี้ กับบริเวณที่มัน มาที่ถนนแล้วแล้วเลยถนนไปอีกด้านหนึ่งเริ่มที่จะออกถนนไปด้านนู้นเนี่ยอันนี้ปลอดภัยเพราะเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับแต่ถ้าออกจากตรงห่างออกจากป่าจนมาใกล้ถนนแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่พอถึงถนนแล้วหมามันจะวิ่งลงล่างก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพอยิ่งเข้าใกล้ ถนนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งยิ่งยิ่งเสี่ยงมากขึ้นที่จะลงล่างนะครับแต่ถ้ามันมาถึงถนนได้และเริ่มออกถนนไปด้านบนนะครับก็เป็นจุดที่ดีที่จะเริ่มเข้าใหม่แล้วรอให้มันเข้าป่าลึกๆแล้วค่อยดึงกลับมาหรือถล่มลงมานะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับว่าจะตั้ง alert ยังไงนะครับไม่ยากเลยนะเครื่องมือเรามีพร้อมนะครับโอเคนะครับหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ